สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ning Channel นะคะ แล้วก็วันนี้นิ้งก็จะมาทำ Get Ready with me นะคะทุกคน ก็คือเตรียมตัวให้พร้อมนั่นเองนะคะ ก็จะไปเรียนออนไลน์ต่อนะคะ ก็คือตอนนี้แบบ เอ่อ เรียนจบไปคาบหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีเวลาพักแค่แบบ กระตินนิดเดียวนะคะ แล้วเราก็จะมาอาบน้ำกันนะคะ ทุกคนก็คือเป็น Get Ready เกือบลิ้นพัน ก็คือจะเป็น Get Get Ready เตรียมออนไลน์นะคะ เตรียมเรียนออนไลน์ ก็ทุกคนก็จะเห็นแบบ ไฟอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดู ก็คือมันจะรู้สึกแบบเท่ๆเก๋ๆนะคะทุกคน ก็อันนี้นะคะสั่งมาใน Shopee เนาะ ก็คือจำราคาไม่ได้แล้ว แต่แบบราคาแบบถูกมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือ ปวดแขนมากทุกคนไม่มีตากล้องเนาะ ก็คือ ถ้าถือกล้องแบบ หมุนๆเวียนๆอะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษนะคะ โอเค นี่นะคะก็จะเป็นผ้าอ่ำผ้าอะไร ผ้าขนหนูนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร เออ นั่นแหละ โอ้ทุกคนคือทำไมคลิปนี้มันรู้สึกว่ามึนงง แล้วก็รู้สึกแบบบ้าบอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ไว้เจอกัน
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะเห็นถ่ายจากมุมเดิมนะ แต่จริงๆอาบน้ำแล้วเนาะ ก็คือ จะเป็นเสื้อยืดนะคะ แล้วก็เป็น กางเกงยีนนะคะทุกคน แล้วก็เราจะไปลงสกินแคร์กัน โอเค นี่ ก็คือไฟก็ต้องอยู่ตรง ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมึนๆนิด แล้วก็เราก็จะมีเป็น เตียงส่วนตัวนะคะ ก็คือรกมากนะคะ เพราะว่าเราใช้เรียนออนไลน์อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
A few moments later.
จะมีเตียงส่วนตัวแล้วก็ยังจะมีเป็นลิ้นชักส่วนตัวด้วยเนาะ จริงๆมันเป็นแบบเก็บเอกสารอะไรอย่างนี้ของพ่อเราใช่ไหม ของพ่อเรา นั่นแหละ แล้วเราก็เก็บเอกสารใส่ถุงไว้เนาะทุกคน แล้วเราก็จะเป็นตู้ส่วนตัวของเรา ไม่ใช่ตู้ส่วนตัว เป็นลิ้นชักส่วนตัวนะคะทุกคน นี่เลย จะมีเป็นสาม สกินแคร์ของเราก็คือจะมีแค่สองตัว นี้เลยนะคะ จะเป็นลิปซองแค่อันเดียว แล้วก็เป็นลิปแท่งแค่อันเดียว ก็คือจะมีแค่สามอย่าง เออ ใช้แค่นี้จริงๆนะคะ สกินแคร์ที่เราจะลงก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ทุกคน เป็น ของ
A few moments later.
Sleeping Mask นะคะ ทุกคน เป็นเจสสิก้าทาก่อนนอนนะ เป็นคนสำหรับผิวที่เป็นสิวเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทาครีมกันเลยดีกว่า ก็นี่นะคะก็จะเป็น ลุคของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็จะทาแค่ลิปแล้วก็ ลงสกินแคร์แค่นี้เลยนะคะ แบบทำให้มันไม่หนักหน้านะคะ เพราะว่าเราอยู่ห้องไม่ได้ไปไหนแค่แบบทาลิปทาสกินแคร์ สองอย่างจบ ลิปทาหนาไปปะ ทุกคนคือตอนนี้เราหิวมาก แล้วเผอิญว่า มีปูอัดพอดี คือตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรจะกินแล้ว พอคือแบบ ตอนเช้าก็กินอยู่นะ แต่แบบ ไม่อิ่มอยากกินอีก นี่นะคะ จะเป็น มันไม่ออกอ่ะ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
จะเป็น ปูอัดสีเหลืองนะคะทุกคน
今日を自分らしく
ชื่อว่า
ご機嫌に過ごしたい。
ปูเบนโตะนะคะ
撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように
ไปลองซื้อกันได้อร่อยมาก แล้วก็มีเป็นน้ำกระโตะเรามากินกันเลย
身にまとった。エスエヌエスのおかげで
เพิ่มพลังกัน
幸せの種を得る。エスエヌエスの
ว้าวอะไรก่อน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำ ปูอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับ กับ น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ใครแบบคือเรา
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
แซ่บๆเผ็ดๆเลยนะคะ คือเราเป็นคนชอบแบบกินเผ็ดๆมากๆนะคะ
今日を自分らしく
แบบเผ็ดแซ่บๆอ่ะนี่ทุกคนดู
ご機嫌に過ごしたい。
น้ำจิ้ม
撮ること会うこと日々の小さな幸せ。
ก็ ถ้าใครเคยกินนะคะ คอมเมนต์มาบอกแล้วถ้าใครไม่เคยกินก็คอมเมนต์มาบอกเหมือนกันนะคะ
一つ二つ選ぶように身にまとった。
ทุกคนว่า เคยกินปูอัดกับน้ำจิ้มหรือเปล่านะคะใครเคยกินหรือไม่เคยกินก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
エスエヌエスのおかげで幸せの種を得る。
โอเค
エスエヌエスの
งั้นเดี๋ยวเราจะมากินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้คืออันนี้ตั้งกล้องไว้กับกล่องข้าว อันนี้อะไรคือกล่อง กล่องข้าวเหนียว ทุกคนคือแบบข้าวเหนียวมันแฉะมันเละมาก โอเค งั้นเราจะกินปูอัดแบบไม่กินข้าวนะคะ จะกินแบบเพียวๆเลยเนาะ คือน้ำแบบมันอมน้ำมันมากนะคะ ทุกคนปูอัดนี่ คือน้ำจิ้มนี่คือแบบตำเองหมดเลยนะคะ แบบทำเองตำเอง กินเอง ขี้แตกเอง นะคะ คือไม่มันกินยังไงอะเอาปูอัดเอาน้ำจิ้ม มาราดกับปูอัดเนาะ โอเค ถ้าคือมันกินได้แล้วมันอร่อยนี่ทุกคนต้องไปทำตามเลยนะคะ โอเคมาชิมกันเลย อืมหก ทุกคน คือมันเข้ากันมาก เข้าแบบ เข้าอร่อยมากนะคะทุกคนทุกคนต้องไปทำตามนะคะหรือว่าใครทำไม่เป็นก็ ให้ผู้ปกครองทำให้ ฮะฮะ หรือแฟนเหรอ มีความเปรี้ยวๆเค็มๆตัดกันได้ตรงตัวมาก คือใครที่ไปลองทำแล้วว่าไม่อร่อยเลยไม่เห็นจะอร่อยก็คือ คุณตำน้ำจิ้มไม่อร่อยหรือเปล่า หรือว่าคุณกินแล้วมันไม่ถูกปากคุณหรือเปล่าหรือว่าคุณไม่ไม่ได้เป็นคนกินเผ็ดไม่ได้เป็นคนกินแซ่บ ใครคิดว่าตัวเองแบบกินเผ็ดกินแซ่บลองทำตามทุกคนจะชอบแน่นอนส่วนใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดหรือว่าไม่ชอบกินแบบแปลกๆก็ไม่ต้องทำตามก็ได้นะคะ ความ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าหมวกเลิฟเลิฟแง่